เป็นไงครับพี่น้องงามบ่ครับ บักเขือกัน ใส่ดอกใส่หมากโอ้ยดีครับพี่น้อง พอเป็นพิษครับบ่มีสารตกค้างครับพี่น้อง แมงภูบินวินวันเวนวันบ่ครับ
นี่แหละครับ ผลงานของปุ๋ยสูตรเร่งดอกเร่งหมากครับ ได้หมากได้ผลได้ใบเขียวครับพี่น้อง พืชผักเข้า
สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมานั่งอยู่สวนหน่อยอยู่ในบ้านนี่แหละครับพี่น้องเห็นผักเห็นมะเขือผมบ่ครับงามบ่ครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ผมใส่สูตรนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาอยู่ในสวนหน่อยนี่บ่ได้มานั่งอยู่ซื่อ <laughs> ผมสิพาพี่พาน้อง มาเฮ็ดสูตรปุ๋ยครับ ในการหดผัก หดมีหดเห็นบ่ครับมะเขือหดผักบงผักบัวผักอย่างก็แล้วแต่ครับที่พี่น้องปลูกไว้หดต้นไม้เฮาก็ได้ครับปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยสูตรเร่งดอก เร่งผลครับผมแล้วก็เฮ็ดให้มันเขียวครับ รับรองว่าได้การครับ กับส่วนผสมของเฮามื้อนี้ครับนี่ครับพี่น้องเป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับที่เป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับพี่น้องใส่ได้หมดครับอันที่สองก็เป็นผงชูรสครับ ผงชูรสกับยี่ห้อใดก็ได้ครับพี่น้องใส่ได้หมดครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง <laughs> เครื่องพ่นยาครับผมจะเอามาใส่ในนี่กับมีน้ำผมสิใส่ หดใส่หยังนี่อยู่สิบลิตรครับพี่น้องผมก็เลยเอา เอาใส่เครื่องหนึ่งครับผม บาดนี้อัตราส่วนที่เขาสิใส่ครับผมจะบอก กะ น้ำห้าลิตรน้ำห้าลิตรเขาสิใส่เครื่องดื่มชูกำลังนี่สองฝาครับ แล้วเขาสิใส่ผงชูรสฝาหนึ่งครับพี่น้องกับฝานี่ละน้ำกันนี่ละ ก็คือ ของผมน้ำสิบลิตร ผมสิใส่เครื่องดื่มชูกำลังนี่ สี่ฝาครับ แล้วผมสิใส่ผงชูรสนี่สองฝาครับผม <laughs> แล้วก็คนกันคนกันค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 นให้มันละลายให้มันเข้ากันครับ <laughs> นี่คือส่วนผสมครับ ก็คือน้ำห้าลิตร ใส่ผงชูรสฝาหนึ่ง ใส่เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาครับพี่น้องเฮาสิเอาไปฉีดพ่นหรือว่าเฮาสิ หดก็ได้ครับพี่น้อง เป็นการสูตรเร่งดอกเร่งผลเฮ็ดให้เขียวครับ บาดนี้เฮามาเหตุผลเป็นหยังมันสามารถที่เฮ็ดให้มันติดผลแล้วก็เฮ็ดให้มันติดดอกให้มันเขียวได้ครับพี่น้องกเครื่องดื่มชูกำลังนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังส่วนผสมของมันก็มี ทอรีนครับกับคาเฟอีนครับพี่น้อง อันนี้นี่สองอันนี้จะเป็นกระตุ้นเซลล์ครับกระตุ้นเซลล์เฮ็ดให้มัน อ่าให้เซลล์มันเจริญเติบโตครับเฮ็ดให้เซลล์มันกระตุ้นเซลล์ให้มัน อ่า ให้ติดดอกติดผลได้ดีครับพี่น้อง แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับและนี่มันจะเป็นมีน้ำตาลน้ำตาลกลูโคสครับที่พืชที่ผักเข้านี่ สามารถดูดซึมไปใส่ได้ได้ดีเลยครับ แถมอีกหากอีกต่างหากเท้าพ่นนี่ อันน้ำตาลกลูโคสมันก็ยังสิซอยให้แมลงพวก แมงภูผีเสื้อผึ้งนี่ยังก็แล้วแต่ครับนี่มาตอม มาตอมดอกตอมผักเข้านี่ครับเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันดอกมันติดผลได้ง่ายขึ้นไปอีกครับบัดนี้ผงชูรสครับผงชูรสนี่มันสิอ่าตามภาษา ภาษาอ่าหยังก็ภาษาทางเคมีเพิ่นเพิ่นสิบอกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ ตัวนี้นี่มันสิมีส่วนส่วนหนึ่งมันมันมันสิมีส่วนผสมของของอ่าไนโตรเจนสูงครับพี่น้องผงชูรสนี่นี่ครับไนโตรเจนมันก็เป็นส่วนที่พืชต้องการอยู่แล้วครับไนโตรเจนก็คือ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมก็จะเป็นปุ๋ยเป็นสูตรแม่ปุ๋ยอยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วปุ๋ย ปุ๋ยอันอันเพราะฉะนั้นแล้วผงชูรสนี่ เฮาผสมลงไป พืชก็เลยเฮ็ดให้พืชมันงามมันเขียวครับพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาสิมาผสมกันครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับผม <laughs> เอามาผสมครับพี่น้องบัดนี้ น้ำของผมอัตราส่วนก็คือ น้ำห้าลิตร ใส่ ใส่อันนี้ สองฝาครับ แต่ว่าน้ำของผมสิบลิตร ผมนี่ใส่อันนี้สี่ฝาครับ ใส่ไปแล้วสอง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสิเทผงชูรสครับบัดนี้ ผงชูรสนี่ น้ำห้าลิตรใส่ผงชูรสฝาหนึ่งครับน้ำของผมสิบลิตรผมนี่ใส่ผงชูรสสองฝาครับหนึ่ง สองครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ เครื่องดื่มชูกำลังเอาใส่ไปแล้วสองแม่นบ่ครับ ผมต้องการเอาเครื่องดื่มชูกำลังมาล้างผงชูรสอยู่ในฝานี่ครับพี่น้องผมก็เลย เหลือไปอีกสองฝา เอาเอาใส่ไปแล้วสี่อันครบครับพี่น้องล้างจักหน่อย <laughs> เอาได้การครับ เสร็จสิ้นครับผมสูตรของเขา มานี้ คนครับ คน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 ให้มันเข้ากันครับพี่น้องแล้วคำถามต่อไปก็คือเขาจำเป็นต้อง ต้องเฮ็ดแล้วก็ผสมไว้บ่ บ่จำเป็นครับบ่จำเป็นต้องเฮ็ดแล้วผสมไว้ครับพี่น้องเพราะว่ามันหาง่ายอยู่แล้วครับเขาบ่จำเป็นต้องไป ผสมไว้แล้วเอามาฉีดหรอกครับอยากผสมย่ำใด เขาก็เฮ็ดเองเลยครับ <laughs> เขาก็เฮ็ดเองเลยเพราะว่า อันเครื่องดื่มชูกำลังนี่เพิ่นสิเฮ็ดขวดให้มันเป็นสีจังซี่ครับเพิ่นสิบ่เฮ็ดขวดใสถ้าเฮาเฮ็ดให้มันถือถือใสๆนี่คุณสมบัติมันสิเปลี่ยนไปครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพี่น้องสิผสมไว้ก็ให้ให้หาใส่ขวดที่มันทึบแสงครับบ่ให้มันโปร่งแสงใส่ขวดน้ำขาวๆหรือหยังนี่บ่ได้ครับพี่น้องจังสั้นก็ผสมไม่ได้อยู่ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเขาผสมต่อครับ เอารายการแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยววันนี้ ผม สิพาไปฉีดครับ สิพาไปฉีดสูตรนี้นี่เขาฉีดพ่นก็ได้แล้วเขาสิหดก็ได้ครับ อ่ะพี่น้องครับจัดการครับวันนี้โอ้ยหนักอยู่ครับมาเอาลงมือพ่นกันครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเปิดนี่กันเปิดมอเตอร์กันครับ นี่เป็นไงครับ ได้การครับผม ฉีดเขาก็ฉีดไปเลยครับ พ่นไปอย่างที่แหละครับพี่น้อง พ่นไปให้มันตัวครับ นี่ก็เก็บเก็บไปหลายไปหลายชุดแล้วครับพี่น้องเก็บไปสองชุดแล้ว ยังมาหมดอยู่ครับยังติดดอกอีกอยู่นี่ ปุ๋ยสูตรนี่เขาจะฉีดพ่นอย่างที่ก็ได้ครับหรือว่า เอาหดน้ำแห้งดีครับพี่น้องเขาเขาเอาไปหดแป้งหากมันครับให้หากมันดูดซึม นั่นจะ นั่นจะแห้งจะจะจะดีขึ้นสองเลยครับ แต่ว่าที่ผมฉีดนี่ก็คือข้อดีของการฉีดจริงๆก็คือ มันจะถูกถูกตรงตรงดอกมันน้ำครับถูกตรงดอกมันบัดนี้มันติดต้อยให้ให้ดอกมันติดบัวดีครับดอกมันมาลนแล้วกับพวกผึ่งพวกผึ่งพวกแมงคูนี่ครับ มันก็จะมาตอม เด็ดอย่างมันเป็นหมากดีครับพี่น้อง นี่แหละครับเคล็ดลับผมครับ เขาก็ต้องไปเขาก็ต้องไปง้อปุ๋ยไอ้ ที่เพิ่นขาย ราคาแพงๆหรอกครับพี่น้องเอาเฮ็ดใส่เองครับ อันนี้นะครับ เอาเดี๋ยวผมขอ พ่นปุ๋ย สูตรเด็ดของเฮาก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่นให้เสร็จ แล้วมาพ้อกันเดี๋ยวสิพาเบิ่งสวนว่ามีหยังแน่ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต พ่นปุ๋ยสูตรเด็ดของเฮากันครับ ตัวครับ ตัวผักชีครับ กับลาบแซ่บๆครับ ต้นมะเขือเขือครับ นี่กำลังออกดอกกำลังใส่หมากครับพี่น้อง ใส่กันครับ อันนี้ก็มะเขือคืนครับพี่น้องมะเขือคืน เอาไว้กินครับต้นปลาน้อยครับ ครับ มะเขือคืน ผมใส่ลาบเข้าครับ โอ้แมงปูครับ เห็นป่ะพี่น้อง ครับ แมงปูครับผม อีกต้นน้อยผมก็ปลูกครับพี่น้อง ผมก็ปลูกได้สองอาทิตย์ครับฉีดน้ำครับให้มันใหญ่ครับผม หมดแล้วครับพี่น้อง สิบลิตรครับฉีดทั่วพอดีครับ <laughs> ครบทุกต้นเลยครับผม อ่ะ ในการครับ ฉีดแล้วแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับปุ๋ยสูตรพิเศษของเฮาครับผมโดยที่ไม่ต้องไปง้อไปซื้อ อ่าปุ๋ยทางใบฮอร์โมนมาฉีดราคาแพงๆหรอกครับพี่น้องใส่นี่แหละครับตามสูตรที่ผมว่านั่นแหละครับ กะ เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาต่อน้ำหาลิตรผงชูรสฝาหนึ่งครับต่อน้ำหาลิตรผสมกันครับพี่น้อง คนๆให้เข้ากันแล้วเอามาฉีดหรือว่าเอาไปหดก็ได้ครับพี่น้อง บ่ บ่จำกัดวิธีการครับ <laughs> งามบ่ล่ะครับพี่น้องเอาอีสานสมปีมาลำมาลอยครับขออำลาพระจากไปแค่นี้ครับพี่น้องเอาไปไต่เบิ้งนะครับรับรองว่าเด็ดครับผมสวัสดีครับ ผมพาเบิ้งครับ หลังจากที่ เอาฉีดไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องบักเขือผมมา สุดยอดครับ คนคนแป๊บเดียวแมงปูมาแล้วครับ <laughs> ได้กินน้ำหวานเด้พี่น้อง นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งครับ ในการพ่นครับผมแต่มันถูกดอกถูกอย่างมันแล้วก็ไอ้แมงปูมันต่อมันมันติดหมากครับผม ได้การได้การพี่น้องได้การ